รางวัล Miss Face Niramit by Wansiri เนี่ยเป็นรางวัลที่เลือกจากคนที่มีใบหน้าที่สมส่วน สำหรับเอมนะคะ ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณทางโรงพยาบาลวันสิริด้วยนะคะ ที่เล็งเห็นนะคะ ศักยภาพในตัวเอมสำหรับใครนะคะที่อยากใบหน้านะคะ มีสัดส่วนที่ถูกต้องนะคะเป๊ะทุกมุมมองนะคะ เอมแนะนำที่โรงพยาบาลวันสิริเลยค่ะ เพราะว่าสามารถเนรมิตให้คุณได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดึงหน้านะคะ ยุบโหนกตัดกรามการเสริมหน้าผากรวมไปถึงการปรับรูปหน้านะคะ โดยใช้ไขมันที่โรงพยาบาลวันสิริมีครบเลยค่ะสำหรับใครที่กลัวหรือว่าไม่มั่นใจนะคะ จะบอกว่าที่โรงพยาบาลวันสิริมั่นใจได้เลยค่ะ เครื่องมือนะคะทันสมัยเป็นคุณหมอศัลยแพทย์เฉพาะทาง Face Design เลยค่ะ ห้องผ่าตัดที่สะอาดนะคะและผ่านมาตรฐาน Clean Room ค่ะ มั่นใจได้เลย มีวิสัญญีแพทย์อยู่ตลอดระยะเวลาของการผ่าตัดเลยค่ะ พอเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราผ่าตัดเสร็จมีพี่ๆพยาบาลนะคะ คอยดูแลเราตลอด 24 ชั่วโมงเลย ห้องพักเนี่ยไม่เหมือนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเลย เหมือนนอนอยู่ที่โรงแรมให้เราฟื้นตัวได้ไวเพราะว่าสภาพแวดล้อมดีสำหรับใครนะคะที่ยังกลัวหรือว่ายังลังเลอยู่ไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องลังเลแล้วค่ะทำก่อนสวยก่อนมาสวยในแบบของคุณที่โรงพยาบาลวันสิริ Your Look Your Future กันนะคะ